ครับสวัสดีครับ สวัสดียามเที่ยงครับ ข้าฟาร์มครับ เริ่มเห็นแดดแล้วพี่น้องนี่ ว่ามากินหญ้าปล่อยกินฟังสาทางพี่ครับ โทรมาหลายอยู่หรอกครับผมอยากแยกอยากถามแยก ผมจะเปิดราคาแยกให้ก็ได้เอ้าพี่น้องเด้อ ไทยเล่นไปครับ นี่ลูกสาวครับหกเจ็ดแปดเดือนครับพี่น้องเด้อ เงาอาลาดเงาซ้ำรถไฟครับแดงเข้มเม็ดมะขามครับ แดงจนแสบตานี่ครับเคียงดีแล้วครับ เคียงดีทั้งแม่ทั้งลูกครับนี่ แยกลูกนี่ เก้าพันเก้าร้อยนะครับนี่เด้อ นี่ ขัดแม่นี่หมื่นสองพันนะครับเด้อนี่แม่ลูกแรกสดๆครับ ความสูงแม่ก็ร้อยสี่สิบห้าบวกลบเลยครับได้เครื่องดำเครื่องบด หูดำเต็มใบลูกนี่ก็ ร้อยยี่สิบห้าบวกลบเลยละเบิ้งเลยครับ เที่ยงดี เนี่ย คอขาดำ งามครับพี่น้องว่าหน่อยตัวนี้ นี่เบิ้งเลย เก้าพันเก้าร้อยเลยครับนี่กันแยกลูก งาม กกหางใหญ่ดีครับ หางแง่เลยครับ หาง ว่าหางเลยขอเข้าลามดีอยู่ครับ ลำใหญ่ลำยาว เก้าพันเก้าร้อยพี่น้อง เนี่ย แม่ครับโพนดีนะครับท้องสร้างอ้างเรียกดีอยู่เบือเรื่องยางลำต้นดีอยู่ ลูกกินนมกับจอยแน่ธรรมดา หนางามนะครับหนารอลูกแรก หูดำเต็มใบพี่น้องเรียบงามทั้งคู่หน้าคู่หลังรับประกันแจ้งขาให้ ภายนอกภายในให้สิบห้ามือพี่น้องเนี่ย นี่ละ คลิปพิเศษไม่ใช่หรอก ไทยเห็นไป ครับ นี่ครับ หมื่นสองพันนะครับแม่มันมักแม่มักลูกเอาลูกมักแม่เอาแม่ครับ นั่นแหละ ไว้ ทับเอาลูกเขาท้องอ้วนเองเป่งครับโพนอ้างลางงัวแม่นี่มันว่ามันงัวกลมเลยครับ งัวอ้างดีอยู่ คอขาดำ ครับ เลี้ยงมันอ้วนแต่นะขายสามหมื่น ครับนี่หญ้าหญ้าว่าเกิด ฮะ โอ้ยสีไหมครับว่าต้องห่วงเลยแสบบาดตาบาดใจ เนี่ย โอ้เชียง ลงไปกินเขาในป่าเขาเดี๋ยวก็ขึ้นมามีควนอยู่หมังน้ำซับพี่น้องเด้อ ควน ขึ้นมากินนม เดี๋ยวนมขึ้นมากินนม ครับ อ่ะ กันแม่ลูกก็หมื่นแปดพันเก้าร้อยครับพี่น้องเอา ด่วนๆเลยครับ ส่งให้ฟรี ครับผมก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ